ครับวันนี้ก็เป็นวันฉีดเข็มที่สองนะฮะ ก็ไม่ได้มี อาการอะไรที่เป็นผลข้างเคียงนะครับสบายๆนะครับก็เรียนว่าวันที่เจ็ด มิถุนายนนะครับวันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็คือเป็นวันที่เราจะเปิด ฉีดให้กับพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนไว้นะครับโดยกลุ่มแรกที่เราจะดำเนินการให้ก็คือคนที่มีอายุหกสิบขึ้นไปและมีเจ็ดโรคนะครับที่ตามตามที่กำหนดไว้นะครับก็ วันแรกจะเป็นวันดำเนินการฉีดนะครับ ก็อยากจะเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่าในการ แผนของการฉีดนะครับเราจังหวัดของเราได้ทำไว้หมดแล้วนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยนะครับก็จะมีตามคิวนะครับเรามีโรงพยาบาล เรามีจุดให้บริการเนี่ย กระจายอยู่ตามอำเภอต่างๆนะครับ ก็จะมีคิวเราเรามีแผนว่า จะฉีดให้ครบภายในหนึ่งเดือนถ้าวัคซีนเพียงมาเพียงพอนะครับแต่ถ้ายังมาไม่เพียงพอนะครับเราก็ ฉีดไล่ไปตามคิวนะครับนี่ก็ต้องขึ้นขึ้นขึ้นอยู่กับวัคซีนที่จะมาด้วยนะครับครับก็เรา มีความตั้งใจอยู่แล้วนะครับพี่น้องประชาชนห้า ห้าแสนกว่าคนที่มีมีสิทธิ์ในการฉีด นะครับถ้าท่านไม่หนีไปไหนนะครับเราจะฉีดให้ครบทุกคนนะครับแต่ถ้าท่านยังเกรงกลัวยังกลัวยังอะไรอยู่นี่ก็ต้องก็ต้องดูแลตัวเองอย่างเข้มงวดเหมือนกันนะครับแต่ทั้งที่ดีฉีดนะครับฉีดฉีดให้ครบทุกคนเลยครับครับ